ไปดูน้องปลาสลิดถ่ายทุกข์ น้องปลาสลิดเข้าห้องน้ำแล้วไปดูกัน น้องปลาสลิดเข้าห้องน้ำแล้วเปิดไฟเปิดไฟเข้าห้องน้ำ <laughs> น้องปลาสลิดเข้าห้องน้ำ ไป
เนี่ยไม่ใช่
เพิ่นอายเพิ่นอาย น้องปลาสลิดอาย อันนี้เพิ่นอะไร
อืม
นี่
ขี้ก่อนแล้วค่อยเยี่ยว
แล้วค่อยเยี่ยวดูพี่แพรบีบพี่แพรจะบีบตรงนั้นนะ เพราะน้องเขาจะถ่ายเองไม่ได้ต้องให้คนช่วย น้องปลาสลิดถ่ายเองไม่ได้ เนี่ยพี่แพรก็จะบีบก้น น้องปวดหรือเปล่า ดูหน้าตาเพิ่น ออกแล้ว
ขี้น้อยขี้ก้อนเดียว
หมดแล้วบอก
เดี๋ยว อาจจะไปเยี่ยว
ต่อไปก็เยี่ยว โอ้น้องท้องป่งเลย เยี่ยวก่อนลูกเยี่ยวก่อน นะพี่แพรก็จะบีบแบบนี้แหละ บีบเพื่อให้น้องเยี่ยว ทำไม่ได้พี่แพรนี่ใครจะช่วยเนาะ พี่แพรก็จะบีบตรง เอว เพื่อให้น้องฉี่ นี่น้องฉี่แล้วเรียบร้อยเห็นไหมครับฉี่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปน้องก็ไปนอนสบาย น้องฉี่แล้ว เราจะรู้ได้ไงว่าหมดไม่หมด
ก็ ก้อนมันค่อยๆแฟบลง กระเพาะปัสสาวะ
ถ้าน้องไม่ฉี่น้องจะเป็น
กระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ติดเชื้อ
ถ้าบีบ ไม่หมดด้วย ก็จะเหมือนผู้หญิงอะ ที่แบบว่าฉี่แล้วแบบเป็นริ่มเลือดเป็นเลือดเลือดอะ ก็ต้องกินยา หมดแล้วจะหมดแล้วเนี่ย ไม่ต้องเหลือให้มันหมดมากเพราะว่ามันท้องอยู่ เราจะบีบไปโดนลูก
ตอนนี้น้องท้องด้วยนะตอนบีบต้องระวัง
จะบีบยากกว่าเดิมเยอะ
เพราะต้องกลัวจะโดนบีบ โดนลูกเขา
บีบโดนลูก
โดนลูก ใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ย
นานต้องค่อยๆ
3 นาที
เนาะ3 นาทีเลยเหรอ
3 นาทีครึ่งแล้ว
แสดงว่าปกติต้องประมาณ5 นาที น่าพอแล้ว ท้องไม่ตึงละ ดู เล็กลงไปละ อ่ะพร้อมนอน อาบน้ำ
เรียบร้อย พ่อก็จะราดน้ำให้นี่ เรียบร้อย
ล้างก้น
พอเสร็จแล้วก็จะมาล้างก้น
ล้างก้นแล้วก็เช็ดก้น
ล้างก้นแล้วก็เช็ดก้น
ไม่งั้นเดี๋ยวฉี่จะกัด เป็นแผล
ล้างก้นแล้วก็เช็ดก้น
แล้วก็พาไปนอน
แล้วก็ไปนอน
ใช่นอน
เรียบร้อย ปิดไฟ